ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน พระราธเถระ เอตทัคคะในทางผู้ว่าง่าย พระราธเถระเป็นบุตรตระกูลพราหมณ์ในเมืองราชคฤห์ ฐานะเดิมของท่านนั้นจัดว่าอยู่ในขั้นเศรษฐี มีทรัพย์สินเงินทองมาก แต่เมื่อย่างเข้าสู่วัยชราถูกภรรยาและบุตรธิดาทอดทิ้ง ต้องกลายเป็นคนยากจนอนาถา ที่พึ่งพาอาศัยต้องเลี้ยงชีพด้วยการอาศัยพระภิกษุอยู่ในวัดพระเวฬุวันมหาวิหาร ต่อมาราธพราหมณ์มีศรัทธาปรารถนาจะบวช แต่ไม่มีภิกษุรูปใดที่จะสงเคราะห์บวชให้ ทำให้เกิดความทุกข์ใจ ร่างกายซูบผอมหน้าตาผิวพรรณหม่นหมอง พระบรมศาสดา ทอดพระเนตรเห็นราธพราหมณ์มีร่างกายผิดปกติอย่างนั้นแล้ว จึงได้ตรัสถามทราบความโดยตลอด แล้วรับสั่งถามภิกษุผู้อยู่ในวัดพระเวฬุวันมหาวิหารว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใด ระลึกถึงอุปการคุณของราธพราหมณ์ผู้นี้ได้บ้าง ขณะนั้นพระสารีบุตรเถระซึ่งอยู่ในที่ประชุมนั้นด้วยได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์ระลึกได้พระเจ้าข้า คือวันหนึ่งข้าพระองค์ได้เข้าไปบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์ พราหมณ์ผู้นี้เคยถวายอาหารข้าวสุกแก่ข้าพระองค์ทัพพีหนึ่งพระเจ้าข้า ทรงอนุญาตการอุปสมบทด้วยวิธียติจตุถกรรม พระบรมศาสดาได้สดับแล้วตรัสยกย่องพระสารีบุตรเถระว่า เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที แล้วมอบราธพราหมณ์ให้ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ ดำเนินการบวชให้ และทรงประกาศยกเลิกการอุปสมบทด้วยวิธีไตรสรณคม ที่พระองค์ทรงอนุญาตไว้แต่เดิมแล้ว ทรงอนุญาตการอุปสมบทด้วยวิธียติจตุตกรรม อันเป็นวิธีอุปสมบท โดยมีสงฆ์เป็นใหญ่ พระสารีบุตรเถระเป็นพระอุปัชฌาย์รูปแรก และพระราธะเป็นภิกษุผู้ได้รับการอุปสมบทด้วยวิธีนี้เป็นรูปแรก การอุปสมบทด้วยวิธียติจตุตกรรมนี้ได้ถือปฏิบัติสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน พระราธะเมื่ออุปสมบทแล้ว วันหนึ่งได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคกราบทูลขอให้พระพุทธองค์ตรัสสอนธรรมอันเป็นทางปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้น พระพุทธองค์ตรัสสอนว่า ดูก่อนราธะ สิ่งใดเป็นมาร เธอจงละความพอใจในสิ่งนั้นเสีย สิ่งที่เรียกว่ามารคือรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ ซึ่งเป็นสภาพไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นของไม่ใช่ตัวตน มีความเกิดขึ้น ดำรงอยู่ เปลี่ยนแปลง และสูญสิ้นไปเป็นธรรมดา ดังนั้น เธอจงละความพอใจในสิ่งอันเป็นมารเหล่านั้นเสีย พระราธะรับเอาพระโอวาทนั้นเป็นแนวทางปฏิบัติแล้ว ได้ติดตามพระสารีบุตรเถระ พระอุปัชฌาย์ไปตามสถานที่ต่างๆ ไม่นานนักก็บรรลุพระอรหัตผล พระพุทธองค์ตรัสถามว่า ดูก่อนสารีบุตร พระราธะสัทธิวิหาริยสิทธิ์ของเธอเป็นอย่างไรบ้าง ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เธอเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย แนะนำสั่งสอนตักเตือนอย่างไรก็ปฏิบัติตาม แต่โดยดี ไม่เคยโกรธเคืองเลยพระเจ้าข้า ได้รับยกย่องว่าเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย พระบรมศาสดาทรงสดับแล้วตรัสสอนให้ภิกษุทั้งหลายถือเอาพระราธะเป็นแบบอย่าง ในการเป็นผู้ว่าง่ายสอนง่าย และทรงยกย่องพระราธะในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางผู้ว่าง่ายและเป็นผู้มีปฏิภาณ คือเป็นผู้มีความรู้แจ่มแจ้งในพระธรรมเทศนา ท่านพระราธะเถระดำรงอายุสังขารช่วยกิจการพระศาสนาพอสมควรแก่กาลเวลาแล้ว ก็ดับขันธปรินิพพาน ราธพราหมณ์นามเดิมมีเศรษฐีให้ ชราวัยให้ทุกจนทนหม่นหมอง บุตรภรรยาทอดทิ้งไร้เงินทอง จำทนต้องอาศัยวัดจัดเลี้ยงกาย พระพุทธองค์ทรงเมตตาหาคนช่วย ใครเห็นด้วยเคยทำนำสู่ให้ สารีบุตรรับข้าวราทะไป ทัพพีให้หนึ่งนั้นท่านเคยคุณ พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญสารีบุตร กตัญญูสุดกตเวทีนี้เกื้อหนุน ราทะได้บวชให้ด้วยข้าวทุน กรรมไม่สูญบุญนำส่งคงเห็นธรรม พระพุทธองค์ทรงแนะนำคำมารให้ ราทะได้ให้วางละอายตนะช้ำ รูปเวทนาสัญญาสังขารธรรม วิญญาณคำนำละวางทางพอใจ ความว่าง่ายสอนง่ายในราทะ เอตทัคคะเลิศธรรมนำสู่ให้ ปฏิภาณการแจ้งธรรมนำสู่ใจ สมดังให้ได้เลิศง่าย ไว้ตามธรรม